อ๋อสวัสดีครับช่อง YouTube น้องมีตังครับผมฝากสวัสดีสุภูทุกคนพี่น้องมื้อนี้ เอาพอไก่มา อันนี้ เช็ดน้ำจักหน่อยพี่น้อง ค้างไว้ด้นโพด มีแต่ค้างอย่างเดียวพี่น้องบ่ได้ปล่อย เอา กระดูกโครงสร้างพี่น้องสวย พอพันธุ์ อยู่นี่นะพี่น้อง ให้ลูกให้ลูกงามพี่น้องไก่ตัวนี้ให้ลูกงามให้ลูกสวยเกือบแทบทุกตัวเลยพี่น้อง กระดูกโครงสร้างดี ไก่ตัวนี้ กระดูกโครงสร้างใหญ่ จับสวย สวยจับงาม พี่น้อง กำขาใหญ่ซ้ำกำปั้นนี่พี่น้อง ตัวนี้สามกิโลสามพี่น้อง พอพันธุ์ตัวนี้สามกิโลสาม ตัวนี้สามกิโลสาม สี่ปีพี่น้องปีที่สี่นี่ ยังสมได้คือเก่าพี่น้อง อยู่นี่ก็ยังสมอยู่สมได้ลูกเขา หลายแม่ละพี่น้องแต่เกือบพ่อสิบแม่ละพี่น้องสม สามคอกละพี่น้องได้สามคอก โครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่ เนาะกระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่ตัวนี้สามกิโลสามพอพัน พอพันหลักคือกันพี่น้องอยู่นี่สม สมไว้ เพราะว่าสมได้ลูกเขาได้หลายชุดแล้วพี่น้อง ชุดที่สามชุดที่สี่ แบ่งออกไป หลายแล้วพี่น้องลูกของเขา ตัวนี้สวยพี่น้องให้ลูกให้ลูกสวย ให้ลูกสวยแล้วก็ให้ลูกโครงสร้างดีพี่น้อง ให้ลูกสวยแล้วก็โครงสร้างดี กระดูกใหญ่ เป็นออกเท่าๆ เป็นออกมาล่อพี่น้องตัวนี้มาล่อ เป็นพม่า เป็นพอพันธุ์อยู่นี่พี่น้องสมได้ประมาณหาแม่หกแม่พี่น้องได้ หลายรุ่นแล้วพี่น้องได้สองรุ่นรุ่นสองรุ่นสาม สวยพี่น้องไก่ตัวนี้พอพันธุ์ตัวนี้ ตอนนี้สามกิโลสามพี่น้องยังบ่ได้ สมบูรณ์นี่ดีไปเลยพี่น้องตัวนี้ตามจริงอยู่ประมาณสามกิโลห้า พอพันธุ์ตัวนี้ เนื้อหนังกับพันธุ์แดงไปเลยค้างไว้หลายพี่น้องปล่อย บ่ใครได้ปล่อย แต่ปล่อยพอมีพอพันธุ์อีกตัวหนึ่งพี่น้อง พอพันธุ์สองตัว ก็สิเอาลูกของตัวนี้แหละพี่น้องเอามา ไขว่ใส่ อันเอาลูกตัวนี้สิมาไขว่ใส่พอพันธุ์ตัวใหม่พี่น้อง สิบ่ให้เลือดมันนิ่งพี่น้องให้มันไขว่ ไขว่กับพอพันธุ์ตัวใหม่ สิบ่ให้เอาพอสมลูกลูกสมพอ แต่เลือดมันชิดพี่น้องสิเอาลูกตัวนี้ใส่พอพันธุ์ตัวใหม่พี่น้องลูกตัวนี้ได้แล้ว ได้แล้ว สามแม่พี่น้องสิเอา ใส่พอพันธุ์ตัวใหม่จับสวยจับนี่ จับใหญ่จับเงาพี่น้อง ใหญ่จับเงา จับใหญ่จับยาวกระดูกโครงสร้างใหญ่ คอใหญ่ การเลือกพ่อพันธุ์ก็ แนะนำน้องๆนุ่งๆมือใหม่นะพี่น้องเนาะ พ่อพันธุ์นี่เอาโครงสร้างใหญ่ๆกระดูกใหญ่ๆคอตันๆนะพี่น้องเด้อ คอจับเบิ่งคอ กระดูกคอให้ชิด แข็งไง ครับเบิ่งกระดูกโครงสร้างโครงสร้างไงกามขาใหญ่ๆเนาะ กามขาใหญ่จับเบิ่ง กามขาใหญ่ๆปีกแข็งๆเบิ่งปีกแล้วพี่น้องเด้อนี่ปีกเวลาพ่อพันธุ์เฮาเลือกพ่อพันธุ์เอามาเป็นพ่อพันธุ์ ขนนี่พี่น้องให้ขนแข็งๆเด้อพี่น้องเด้อไก่ขนแข็งๆนี่มันสิให้ลูกดี มันสิส่งลูกตัวพี่น้องมันสิส่งลูก สังเกตเบิ่งพี่น้องจับเบิ่งโลดไก่บ่ได้เซ็ตน้ำมันยังแข็งกุ ขนมันสิแข็งๆเด้อพี่น้องไก่พวกนี้ไก่ขนแข็งๆสิมันสิส่งลูก มันสิ ทายพันธุกรรมดีตัว กระดูก ขนมันก็แล้วแต่ โตคือกันพี่น้องบางตัวมันก็ เราต้องจับเบิ่งนี่ขนจังซี่พี่น้องขนแข็งเลยพี่น้องนี่ขนจังซี่นี่มันสิแข็ง หาพ่อพันธุ์แบบนี้ โครงสร้างใหญ่ๆกระดูกใหญ่ๆ เขียบ หนาๆใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่ๆตูดก็ชิดแน่บ่ชิดแน่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน กามโค้งกลางขาก็ให้ใหญ่ๆพี่น้องนะ กามขานี่ใหญ่มันซ้ำกับปั่นนี่พี่น้องกามขาตัวนี้ กามขาของเขาซ้ำกับปั่นพี่น้อง เนาะซ้ำกับปั่นเลยนะพี่น้อง ซ้ำกับปั่นเด้ กามขาใหญ่ๆ เก็ดแข้งเก็ดขาแหละแต่ความชอบเฮาพี่น้อง ไอ้ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้ได้สองสามชุดแล้วพี่น้องลูกของเขา ให้ลูกสวยพี่น้องให้ตัวนี้ให้ลูกสวยให้ลูกสวยให้ อันนี้ โครงสร้างดีกระดูกโครงสร้างดี จับก็สวยพี่น้อง สวยพี่น้อง หางยาว สี่ปีปีที่สี่พี่น้องกันตอนนี้ยังสมได้ปกติคือเก่า น้ำเชื่อยังดีคือเก่าอยู่พี่น้องสมปล่อยสมธรรมศาสตร์ ครั้งเนี้ย ครั้งเราบ่ได้ปล่อยให้เป็นเหล่า อยู่ในอยู่ในเหล่าพี่น้องตัวนี้อยู่ในเหล่า บ่ได้ปล่อยปล่อยแต่พ่อพันธุ์ตัวใหม่ให้ผสมอยู่ บ่ของ ของตัวนี้ก็ยังผสมไว้อยู่พี่น้องยังมีอยู่ สี่ห้าแม่คือเก่ายังผสมไว้เรื่อยๆ พ่อพันธุ์พี่น้อง มาเสียดน้ำจักหน่อยพี่น้อง เสียดน้ำเนี่ยจักหน่อยฮ้อน เสียดน้ำ เส้นน้ำเพิ่น ค่ายห่อนจังเนาะ กระดูกโครงสร้างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ที่ขาวๆเนี่ยจังหน่อยเลยพี่น้องอันนี้ไก่มันบ่ได้ไก่มีแต่ขัง ขังในเล้า แต่ว่าให้ลูกทรงลูกดีเลยตัวนี้พี่น้อง ทรงลูกกระดูกโครงสร้างดี ลูกนี่กระดูกโครงสร้างโตๆพี่น้อง กระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่ เนื้อหนังแดงตัวไก่ตัวนี้ ทรงลูก สวยๆไหมเบิ่งพี่น้องอืมสวยพี่น้องจับสวยจับยาว สวยจับยาวพี่น้องให้ จับหน่อย แก่ห่อนจังหน่อยพี่น้องห่อน ตากระทบเลยพี่น้องเอาไป เอาเสียบอันนี้ไป ปั๊มมึงพี่น้อง ถือ ไก่มันคอกระทบตานั่นก็เลย มองบ่ก็เห็นพอฟางๆก็เลยเอาไปเป็นพ่อพันธุ์พี่น้อง หาพ่อพันธุ์ให้ทรงลูกดีพี่น้องตัวนี้ทรงลูก โครงสร้างกระดูกโครงสร้างเบอร์แข็งไอ้ตัวนี้ ดีลีลาก็ดีพร้อมให้ลีลาเป็นมาหล่อพี่น้อง ลูกใหญ่จับสวยพี่น้องจับปุ๊ จับยาวแผ่นหลังใหญ่ จับหน่อยพี่น้องไก่ตัวนี้จับหน่อย จับหน่อยจับเขาคมลิบหลด ปล่อยออกกำลังกายจังหน่อยพี่น้องมันย่างออกกำลังกาย นี่ก็เอาสำนีกันเด้อพี่น้องเด้อ รับมือใหม่เฮาเนาะพี่น้องเนาะนำกัน พ่อพันธุ์ให้เลือกกระดูกโครงสร้างใหญ่ๆอืม ลีลาเฮาก็แต่แต่เฮามักความชอบ จังได๋ก็เอาแค่นี้ก็ฝาก ติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์คลิปใดมีสาระ ไปก่อนเด้อพี่น้องนะขอบคุณหลายๆ